อันนี้เดี๋ยวเชิญดูกราฟครับผม อันนี้หลังจากที่ก่อนนั้นเราได้เท่านี้นะ และอันนี้เราก็จูน ขึ้นมาก็ได้ประมาณ180กว่า190แต่เดิมๆที่เรารับประกันไว้ก็เพิ่มประมาณ30ม้า
ใช้ท่านนี้ทำสายอย่างเดียว1,500
เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ความเร็วปลายให้ดูเนาะว่าคันนี้ จะวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ เมื่อกี้ test แรงม้าให้ดูแล้ว ยังไง40 up อ่ะ40 up ก็คือผมก็จะจูนอยู่แค่ประมาณนี้ ถามว่าขึ้น200กว่าได้ไหมขึ้นได้ แต่คลัตช์กับเทอร์โบเดี๋ยวมันจะไม่ทนนะ อันนี้มันเป็น step ที่เราใช้งานแบบปกตินะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวความเร็วปลายที่ปลดให้อ่ะจะลองดูเพราะเดิมๆอ่ะมันจะตันอยู่ที่ประมาณ185ประมาณเนี้ย ดูได้ครับยืนดูได้ แต่ไมค์ตัวเนี้ยมันจะตันอยู่แค่220อ๋อไม่เป็นไรครับ อยู่บนเครื่องปลอดภัยครับไม่ต้องห่วง รุ่นนี้ไมค์มันจะตันแต่ความเร็วมันวิ่งเกินนะ คือตัววัดรอบไมค์อ่ะ คือมันตั้งค่ามาสูงสุดอยู่แค่220มันไม่ขึ้นเกินนั้นละ
แค่นี้โอเคแล้วพี่
แต่เมื่อกี้เนี่ยที่เวลาเราวิ่งไปความเร็วที่วัดได้จากล้อเนี่ย240แต่เมื่อกี้เนี่ยไมค์มันขึ้นแค่220ไม่ไปไหนแล้ว นะครับอันนี้ก็แก้ปัญหาเรื่อง EGR เรื่อง EGR ไม่ต้องห่วงรับรองว่าไฟไม่โชว์แล้ว
โอเคครับ
นะและอันนี้เราก็รีเนี่ยเห็นป่ะเรา test อะขนาดเราเหยียบ200กว่าควันไม่มีเลย ที่บอกว่ารถใช้งานได้ปกติก็เพราะแบบนี้
โอเคครับ
นะครับ นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับใครสนใจก็ติดต่อได้ที่34 เรซซิ่งช็อป ครับผม
ครับ